มินทำอะไรอยู่ จ้า
นอน
<laughs> เป็นอะไร มินเป็นอะไรลูก
ไม้ทับตีน
ไม้ทับเท้าเหรอ
เวทับตีน บอกเลยทับเท้าบอกไหม้
โอ ดูอะไรอ่ะ
ไม่ได้ไปเพอบอก
มี ข้าวโพดมินโตแล้วนะ เดเบะฝากข้าวโพดไว้ให้กินนะ
อันนั้นแม่ป้าข้าวโพดไปให้กิน
เป็นฝักแล้ว
วันแม่ด้วยวันแม่
ไม่เห็นหน้าเลยนี่
ให้สามถุงนะสามถุงนะ
โอ้เห็นแต่หัวนี่เห็นแต่หัวหยองนี่ ฮะ ไม่เห็นหัวเลยนี่ ไม่เห็นหน้าเลยไม่น่ามินไปไหน <laughs>
เอาวันนะแม่มา
ก้
เออมันหายแล้ว
มเบิ่งโทรศัพท์แล้วตี
ฮะ
รอกินข้าวโพดนั้นเดเบะฝากกลับไปกับลุงพล กล้องมันเทล่ะ
บอกเลยตอนเดมาแล้ว
เออ เอ๊ะเพิร์ดน่ะนะ
แม่วานาเมะนะวานาเมะเอ็มเอสเบอร์นั่นนะ
ฮะ เออเอ๊ะเฉยเธอว่า ใช่อะไรทำอะไรอ่ะ ฮะ
อันนี้จ้ามาโทรศัพท์นี่ จ้ามาโทรศัพท์วานาเมะเลยนะเร็ว
<laughs> จ๋า ไอ้มินอยู่ไหนเนี่ยเห็นแต่หลังคาเนี่ย
ว่าแม่วานาเมะนะ
กินไหมข้าวโพดมินน่ะข้าวโพดมินจะปลูกไว้น่ะ
โอ้
เป็นฝักแล้วนะฝักใหญ่แล้วนะ ไปเบิ้งเมื่อวานนี้โอ้ว่าเพิ่มมากราบฮาวก็ได้
ตึงแล้วมันตึงแล้วว่ะ
แล้วพอดีว่าที่แรกว่าลุงมาเมื่อ
วานาเมะป้าเนี่ยเขาบอกโทรศัพท์นะ
ที่แรกว่าลุงเมื่อมาว่านนี้เลยเก็บมือสะดอแล้วอ้าวว่ามื้อนี้แล้วยังล่ะเก็บมืออยู่เอาเฮ้อเอามือมาต้มอยู่บุญล่ะ
อืม
เห็นต้มมือพยายามมันสูง มันหอน
เออเอามาต้มเอามานึ่งกับเหนียว
เออเอามันนึ่งที่บุญเอา มินจะบายสบายเหรอ ฮะ
อันนี้อยากกินน้
ไอ้มินจะกินน้ำ
สบายสบาย
โอ้ไม่สบาย
น้ำไม่มาเชื่อน้ำมันอะไร
กินอะไรกินหน่อย กินหน่อยอ่ะกินอะไร
อันนี้อากินน้ำแล้ว
โอ้ย <laughs>
มันได้น้อยไม่ได้เปิดน้อยจะดูดนี่ละ
ก็เดียวละจุคอยก็มันหวนแหละ
น้อยแล้วเปิดไม่ได้
กินหน่อย กินหน่อยน้ำอ่ะ
เชื่อป่ามาเดี๋ยวนี้
<laughs>
นี่ไงหัวเขายัง ที่ไงลูก
มันฮ้อนแล้วพ่อก็ไปลงน้ำคูมือ ไปอาบน้ำสระแม่ผู้ใหญ่ สระแม่ออบ
แล้วก็ไปกินนะไปกินน้ำป้า
เออไปกินน้ำปั้นไปอาบน้ำจนน้ำไปขี้เป็ดเลยเดี๋ยวนี้
เออ
<laughs> มันไปดูกันละ
เป็นที่เป็ดนี่
เออ <laughs> จนลุงแดงเห็นเมื่อวานนี้ว่าเดี๋ยวจะพาไปนู่นไปอาบน้ำแก่งดีกว่าลุงแดงว่าอันนั้นมันไปขี้เป็ดแล้ว <laughs> อาบน้ำกับพี่พลอยไหมเนี่ย
เออ
ไปไหม พลอยบอกว่าคิดถึงมินจังเลยว่ะ อาพลอยบอกคิดถึงจังเลย คิดถึงอาพลอยไหมน่ะ
ก็ปิดเทอมนะบอก
คิดถึงอาพลอยไหมน่ะ
ค่อยปิดเทอมนะบอก
ยัง พุนหลาเมษาบละบะเอ๋
ค้าง
ยังมีได้สอบอยู่
เน็ตไม่ได้นะ มันค้างแสดงมันเน็ต
อ๋อจะไม่มีสัญญาณ <laughs>
ว่า มาน้ำแกะนะ
เบิ่งในโทรศัพท์นั่นแหละ
จะมันไปว่ามันได้เล็กน้อยมันนี่นะ เบิ่งโทรศัพท์นี่เขาเบิ่งก็ให้
<laughs>
มัน
มันหอน
มาน้ำเบะดู อ๋อมันได้พี่เฮอทั้งหมด
เบะวางแล้วได้ซะเนี่ย
มาน้ำเบะดู ไปก็ยักไปก็อุ้ม ชี้อุ้มหน่อยอุ้มหน่อยจะมันเอ็ดหรือมันเอ็ดหน่อย
เบะวางแล้วนะ บาย <laughs>
นี่อย่าทำแบบนี้ไม่น่ารักเลย
งอแงเด้ <laughs> อ่ะไม่วางแล้วนะ บายก่อนบายก่อน
คอยว่าเมื่อวานนี่ก็ว่า
เดเบะพาไปเดเบะไป
มันเอ็ดน้อยละมันให้แล้วก็โอ๊ยบักพี่บักพี่บักพี่ มันก็ว่าน้ำก้อยมันก็บักพี่บักพี่บักพี่มันว่า
<laughs> เดี๋ยวปิดเทอมมาพาอาพลอยไปเล่นด้วยนะ
อะไรเยอะมาก เยอะมากเยอะนี่คือบักพี่เนาะนี่คือบักพี่แล้วมันบักพี่บักพี่บักพี่
<laughs>
ทำไมเยอะมากแล้วนี่คือบักพี่ตัวนี้นะ ป้าเต็นก็ว่าฮะคือพอมันนกไปเออแกเอาแต่พอมัน มึงแม่นี่มึงมันงามเลยนี่นี่
เออ
งามันอยู่มันคือพอมันนะอ่ะเบิ้งนู้นนะแม่เบิ้งนู้นนะ
อ่ะบายก่อนบายก่อนบายจุ๊บก่อนเร็ว จุ๊บก่อน
บายจุ๊บเลย
เออเดเบะไปเดเบะไปกับอาพลอยนะ
บายก่อนก่อนจะเบมา
เดี๋ยวพ่อจะพาไปเยี่ยมพ่อจะไปหา
บายบายก่อนบายก่อนเลย
บายก่อนเร็ว
บาย
ไม่เห็นหน้าเลยบายเร็ว บายก่อน
บายแล้ว บาย
<laughs> โอเค
ได้เล็กน้อยเลย
อ่ะเรากินข้าวโพดนะ เดี๋ยวเราไป
มันก็โพดสีไปเลยสีขาวสีดำอ่ะ
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียวขาวนะป้าเอ๋
อืม
ข้าวโพดข้าวเหนียวขาวห่อนะ
เออ
โอเค บายก่อนนะเบ๊ไปก่อนนะเบ๊วางแล้วนะ
มันทอดมีโหซ่าเบิ่งโทรศัพท์กูเอาเพื่อว่าเรามันนอน
เออ
เองเรา
เทโทรมาเทงแล้ว
เองเลย
เอาโอเค โอ้ยนะเดี๋ยวฝากข้าวโพดนะคะไปให้ มินน้อยกินนะตอนนี้ทีม ลุงนะคะกำลังเดินทางมา ลุงจะมาทันเที่ยงไหมเนี่ยนี่ก็ จะเที่ยงแล้วนะ ก็คิดว่า ถ้าลุงมาทานข้าวเที่ยงที่นี่นะก็ว่าจะแกง ไปให้ลุงช่างกินเนาะ แต่ว่าจะทันไหมนี่เที่ยงจะเที่ยงแล้ว เดี๋ยวโทรหาแม่ออฟอีกทีเนาะว่า ทางลุงจะมาถึงตอนไหน เดี๋ยวแกงผักหวานออกไป เดี๋ยวแม่พีแกงผักหวานรอเลยเดี๋ยวออกไปเนาะเผื่อลุง ป้ามาถึงกัน แต่ไม่แน่นะเขาอาจจะแวะทานข้าวก่อนหรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะนี้ผักหวานสดๆนะ เดี๋ยวเราแกงไปรอ เดี๋ยวโทรหาแม่ออฟก่อน พอดีเลยนะคะลุงช่างมาเนาะข้าวโพดเราก็พอกินพอดีเนาะข้าวโพดแล้วก็ได้กินแกงผักหวานด้วยแต่ผักหวานนี่ถ้ามาก็จะได้กิน บ่อยนะเพราะว่าช่วงนี้จะเป็นหน้าผักหวานนะคะทุกคน โอเค อาพลอยก็คิดถึงมิ้นน้อยนะ <laughs> เดี๋ยวปิดเทอมเดี๋ยวอาพลอยไปหา โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้อ่ะเดี๋ยวแม่พีก็จะเตรียมนะคะเดี๋ยวแกงผักหวานรอนะเผื่อ ลุง ไม่ทราบว่าป้ามาด้วยหรือเปล่านะคะเนาะอ่ะโอเคก่อนชิ้นนี้ประมาณนี้ค่ะ